งานนี้ต้องบอกได้เลยค่ะว่าดูเหมือนจะไม่จบลงง่ายๆแล้วนะคะสำหรับประเด็นดราม่าของครูเต้ยอภิวัฒน์กับทางด้านของอดีตภรรยาอย่างขนมศศิกานต์นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านของครูเต้ยเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเรื่องการเลี้ยงดูบุตรให้ทุกคนเนี่ยได้มีการเข้าใจตรงกันนั่นเองค่ะซึ่งครูเต้ยนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความไว้ค่ะว่าประเด็นแรกความขัดแย้งของผู้ใหญ่ควรเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่จัดการกันไม่ควรนำบุตรมาเกี่ยวข้องหรือถูกใช้เป็นส่วนหนึ่งในความขัดแย้งเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการเติบโตอย่างมีคุณภาพและความสุขของบุตรเรื่องบางอย่างที่เป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเรื่องส่วนตัวไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามผมเชื่อว่าควรเป็นการพูดคุยกันภายในมากกว่าถูกนำออกไปเผยแพร่ต่อสังคมเพราะเมื่อเรื่องเหล่านี้ถูกเปิดเผยสิ่งที่กระทบมากที่สุดคือความรู้สึกและอนาคตของลูกในขณะที่บอกว่าห่วงใยความรู้สึกของเด็กซึ่งผมเข้าใจความรู้สึกนี้แล้วก็มองเห็นในจุดนั้นแต่ผมอยากให้คิดให้ลึกกว่านี้ว่าการกระทำแบบนั้นจะกระทบอนาคตของลูกอย่างไรหากเรารักและห่วงใยลูกจริงสิ่งที่ทำคือการปกป้องไม่ใช่ทำให้เด็กต้องรับภาระทางใจจากสื่อโซเชียลประเด็นที่สองเรื่องค่าใช้จ่ายรายเดือนที่ผ่านมาผมโอนค่าใช้จ่ายเพื่อเลี้ยงดูบุตรอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดไม่เคยปฏิเสธความรับผิดชอบหากมีบางช่วงล่าช้าก็เพราะยังไม่ได้รับเอกสารเบิกไม่ใช่เพราะไม่เต็มใจหรือหลีกเลี่ยงทุกอย่างมีเหตุผลครับเพียงแค่ไม่อยากออกไปพูดเพราะไม่อยากให้อะไรเสียหายไปมากกว่านี้ประเด็นที่สามเรื่องสิทธิ์ของบิดาผมได้สอบถามและขอไปจดรับรองบุตรหลายครั้งแต่ไม่เคยได้รับคำตอบแม้ผมต้องทำงานเดินทางหลายจังหวัดและไม่สามารถอยู่ดูแลลูกได้ตลอดเวลาแต่ผมเนี่ยพยายามกลับไปหาลูกเสมอและในด้านค่าใช้จ่ายหรือเลี้ยงดูลูกที่จำเป็นต้องใช้ผมไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยตั้งแต่ตอนเป็นครอบครัวมาการไม่อนุญาตให้บิดามีสิทธิ์ในตัวบุตรทั้งที่ผมเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของตนมาโดยตลอดไม่เพียงไม่ยุติธรรมต่อบิดาแต่ยังอาจกระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานของบุตรในการมีพ่ออยู่ในชีวิตสุดท้ายแล้วเมื่อเราไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ผมเห็นว่าควรปล่อยให้ศาลเป็นผู้พิจารณาเพื่อให้ได้คำสั่งที่ชัดเจนโปร่งใสและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะเพื่อประโยชน์สูงสุดของลูกที่ผ่านมาผมอาจติดตลกไปบ้างคนเลยมองว่าผมเนี่ยติดเล่นแต่หากเป็นเรื่องลูกเจตนาของผมในฐานะพ่อสิ่งที่ผมทำทั้งหมดไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อให้ลูกเนี่ยเติบโตโดยไม่ถูกดึงเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งใดๆจริงๆแล้วผมไม่อยากนำเรื่องครอบครัวออกมาสู่สังคมเลยแต่เมื่อพูดถึงในที่สาธารณะผมจึงจำเป็นต้องชี้แจงเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องจากนี้ไปผมขอให้เป็นหน้าที่ของศาลในการตัดสินเพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจนและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับหากในอนาคตลูกทั้งสองมาเห็นข้อความนี้อยากจะบอกหนูทั้งคู่ว่าพ่อรักหนู มากๆนะครับลูกหนูทั้งคู่คือดวงใจของพ่อพ่อจะทำทุกวิธีทางอย่างถูกต้องเพื่อให้เราได้เจอกันนะครับรอพ่อหน่อยนะลูกซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของครูเต้ยเองค่ะก็ยังได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกด้วยนะคะบอกว่าส่วนคนที่ถามเรื่องเมื่อวานรอเจ้าตัวเขาออกมาพูดดีกว่านะครับทุกอย่างมีหลักฐานครับฝากเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเคยคุยกันแล้วว่าอยากเบิกทุกวันผมก็ไม่ติดนะครับเผื่อมีเรื่องฉุกเฉินอันไหนที่เกี่ยวกับเรื่องลูกผมก็บอกให้ทักมาได้ตลอดเพราะตอนเป็นครอบครัวก็มีเบิกก่อนส่งบิลอยู่แล้วครับผมไม่เคยติดและดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างในครอบครัวครบถ้วนมาโดยตลอดครับมีคนถามว่าถ้ารักลูกแล้วทำไมต้องใช้บิลหลงประเด็นหรือเปล่าครับกับลูกจะใช้เอาเท่าไหร่ก็ได้ไม่เคยหวงผมบอกเสมอว่าเพราะต้องการให้ลูกเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดครับแต่อยากให้เป็นบิลมาก็เพราะอยากรู้ว่าลูกผมได้รับอะไรบ้างซึ่งมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวที่เราเนี่ยตกลงกันแล้วด้วยมีคนถามทำไมต้องทำบิลในตอนที่เป็นครอบครัวฝั่งเขาเป็นคนเสนอเองครับว่าจะทำบิลเบิกเขาจะสำรองก่อนเพราะผมเนี่ยต้องไปทำงานไม่ได้อยู่กับลูกตลอดครับขอบคุณในส่วนนี้ด้วยครับแต่หากมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินทุกอย่างก็ส่งเบิกกันตลอดอยู่แล้วครับไม่เคยมีปัญหากันสรุปเรื่องบิลครับแค่ส่งมาผมก็จ่ายทุกบาทครับเลิกสงสัยได้แล้วครับมันเป็นข้อตกลงของเราครับเรื่องเซ็นรับรองบุตรหลายคนถามทำไมไม่ไปจดตั้งแต่แรกตอนแรกเราเข้าใจว่าเอกสารที่ทางโรงพยาบาลเอามาเซ็นวันคลอดคือเอกสารเซ็นรับรองบุตรแต่ผมเนี่ยก็ได้ย้ายลูกเข้าทะเบียนบ้านแล้วด้วยตอนนั้นเนี่ยไม่รู้จริงๆเลยคิดเพียงแค่นี้ก็รับรองความเป็นพ่อแล้วจะว่าโง่ก็ได้ครับก็คนเพิ่งเคยเป็นพ่อตอนนั้นพอรู้ว่าไม่ใช่ถึงได้ดำเนินการจะทำเรื่องเซ็นครับไม่ได้เพิกเฉยและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นข้อมูลอีกฝั่งนะคะจากทางด้านของครูเต้ยอภิวัฒน์นั่นเองค่ะซึ่งงานนี้นะคะข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรต่อไปอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะคุณผู้ชมก็ต้องรอให้หลายๆฝ่ายนะคะออกมาชี้แจงให้ชัดเจนกันอีกครั้งละค่ะ